สวัสดีครับวันนี้ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋คับวันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมฮะอย่างที่ต้นคลิปไปเห็นนะฮะว่าผมเนี่ยเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าผมเนี่ยได้ไมค์ไร้สายนะเป็นไมค์ไวเลสนะครับขนาดเล็กราคาบอกเลยว่าไม่ถึงหมื่นนะ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองรุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่น
Synco P1.
ไมค์ไร้สายตัวนี้ฮะหน้าตากล่องก็เนี่ยเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรูปลักษณ์ข้างนอกเนี่ยเป็นพลาสติกเนาะซึ่งก็จะมีอะไรที่ดูแปลกๆมันเหมือนไม่เหมือนไมค์ไวเลสเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นไมค์ไวเลสที่มีลิ้นชักเก็บแบบนี้นะเห็นไหมปึ๊บนี่เป็นแบบนี้นี่ อันข้างในก็จะเป็นไมค์กับตัวของที่เสียบกับโทรศัพท์ต้องบอกก่อนอย่างว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ที่ไว้ใช้กับโทรศัพท์นะครับนะมันจะเป็น iPhone หรือว่า Type C อันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่อยู่นะฮะเป็นเส้น นี่เห็นไหมนะครับข้างในเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2อุปกรณ์ด้วยกันอันแรกก็คือเป็นที่ต่อกับโทรศัพท์มันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหัวแบบ Type C เนาะ วิธีการใช้งานก็คือต่อกับโทรศัพท์ของเราแบบนี้เลยนะครับพอเสียบแล้วนะครับไฟมันก็จะขึ้นแสดงสถานะเป็นกระพริบเนาะแล้วก็อีกอันนึงนี่ครับนี่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่หนีบกับตัวเราเองนะครับตอนนี้ผมใช้ไมค์โบย่าอยู่นะฮะถ้าไฟมันวิ่งแบบนี้นะฮะแสดงว่าสถานะมันพร้อมใช้งานก็คือเรากดอัดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นจากไหนก็ตามเนาะเสียบไมค์อัดเงี้ยโทรศัพท์แบตหมดทำไงนะฮะบอกเลยว่าเขาคิดมาแล้วโดยตัวนี้นะฮะตัวที่มันต่อกับโทรศัพท์มันจะมีรูชาร์จอีกทีนึงอยู่นะเห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่มไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมพยายามแล้วไม่รู้ว่าเหมือนซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแรงทนทานหนาอยู่ทีเดียวนะครับเป็นพลาสติกเนาะทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับค่อนข้างแข็งแรงเลยวิธีการใช้งานก็คือพอเสียบตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์ปุ๊บไฟวิ่งทั้งสองเราก็กดอัดได้เลยนะครับมี2สิ่งมาให้ในกล่องครับก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะฮะเป็น Type C แถมมาให้อย่างดีเลยนะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงทั้งหมดได้9เสียงก็คือมีเอฟเฟกต์เสียงในตัวนะฮะทั้งหมด9เสียงด้วยกันโดยวิธีการใช้งานเนี่ยน่าจะเป็นปุ่มนี้ฮะปุ่มที่ต่อกับโทรศัพท์ครับลองใช้งานดูก็แล้วกันนะแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะ ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
31 32 33 34 35
36 37 38 39 40
โอเคครับซึ่งวิธีการใช้งานของไมค์ตัวนี้มันก็อย่างที่บอกเนาะมันมีเอฟเฟกต์9เอฟเฟกต์เสียงในตัวของมันเองซึ่งมันจะยากตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราตอนกดไปเนี่ยมันเป็นเสียงไหนและจะกดกลับมาเป็นเสียงเราปกติตอนไหนซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือการที่จะถอดตัวนี้ออกแล้วเสียบใหม่พอเสียบใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นเสียงแรกของเราก็คือเสียงปกตินั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูทดสอบประสิทธิภาพของไมค์ตัวนี้กันดีว่าไมค์ตัวนี้มันสามารถที่จะไกลได้แค่ไหนและเสียงของมันเนี่ยเป็นยังไงไปกันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะ เดินทดสอบนะฮะว่ามันจะได้ไกลแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก4โอ้ยหลายเมตรเกือบ10 เมตรแล้วนะผมจะเดินไปเรื่อยๆ10 เมตรนะ ตอนนี้ยังได้ยินเสียงผมอยู่ไหมฮะตอนนี้โทรศัพท์ของผมวางอยู่ตรงโต๊ะเลยนะอยู่ตรงกล้องเลย ผมจะเดินมาเรื่อยๆนะฮะ เดินมานะฮะไม่รู้ว่าสัญญาณเนี่ยจะขาดหรือเปล่าแล้วก็จะหายไปหรือเปล่าแล้วก็ฟังเสียงด้วยตอนนี้ผมใส่แมสเนาะเดี๋ยวผมจะถอดแมส เอาตอนนี้คือเสียงที่ถอดแมสแล้วไม่รู้ว่าท่านผู้ชมนะยังได้ยินเสียงผมหรือเปล่าหรือว่าขาดหายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเดินไปอีก ซึ่งผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้ยินไกลขนาดนี้ไหมเนาะ ตอนนี้ก็เดินมาโอ้ ไกลมากเลยนะฮะตอนนี้ นะไกลกว่า10 เมตรนะมั้งนะ โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมยังเห็นผมอยู่ไหมฮะนี่ฮะผมอยู่ตรงนี้ฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินกลับโดยการใส่แมสเนาะ นะเสียงมันอาจจะแปลกไปนะเพราะว่าผมใส่แมสนะครับแต่นี่ผมกำลังเดินกลับเนาะโอเคถอดแมสเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมก็เห็นไปแล้วนะฮะว่าการเดินไกลๆเนี่ยเสียงเป็นยังไงตอนนี้ผมจะเนาะยังไงถ้าใครสนใจเจ้าตัวไมค์ P1 ตอนนี้ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ตี๋ครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ